สวัสดีครับ ก็ มาเจอเช้าๆนะกับเรื่องสำคัญนะครับนะ วันนี้ตื่นเร็วนะครับ ตื่นเร็วเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็พอตื่นเสร็จก็ไป มาเปิดนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ ดูนู่นดูนี่นะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ดูนู่นดูนี่ก็ดูเรื่องของแป๊บนะครับ ขอ ปรับนะครับ ดูเรื่องของ นะครับกำลังหาความรู้เพื่อจะมา ทำเป็นข่าวสารนะครับเผยแพร่นะครับ ในประเด็นที่น่าสนใจในประเด็นที่สำคัญนะ ก็ปรากฏว่าก็ไปเจอนะครับนะหลายหน่วยงานมากนะครับนะ ท่านก็ยัง เรียกว่าเนี่ยครับนะเหมือนที่ผมเขียนไว้นะ ก็คือท่านคิดว่าแบบรูปรายการงานก่อสร้างก็คือ TOR นะครับนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้โทษเรานะครับ โทษผู้ปฏิบัติอย่างเดียวนะครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่เหมือนกับ ดูแลเรื่องของงานจัดซื้อจัดจ้างของประเทศนะครับ ซึ่งก็คือ กรมบัญชีกลางนั่นแหละครับนะกรมบัญชีกลางเองนี่ก็มีความสับสนนะครับนะ อย่างเช่นในวนะครับที่ออกมาก็คือ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือว845นะครับ ซึ่งท่านก็ไปดูได้นะที่ผมพูดถึงนะครับ ในว845เนี่ยกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับ ก็ไปทำตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับนะ ไปทำตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไปพูดถึงงานก่อสร้างนะครับนะพูดถึงงานก่อสร้างตัวอย่างของงานก่อสร้างนะครับ ในเรื่องของพัสดุภายในประเทศ นะครับพูดว่า TOR นะครับ หลายคนโดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นพัสดุก็มีความสับสนนะครับนะ ความสับสน ว่าเฮ้ย TOR ตรงนี้เนี่ย นั่นก็หมายความว่างานก่อสร้างก็ต้องมี TOR สิครับไม่ใช่นะครับ นั่นคืออดีตนะครับนะปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ยุคพรบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเขาเรียกว่ามันผ่านการ reset แล้วนะครับ มันผ่านการ reset มีผ่านการยกเลิกด้วยมาตรา3แล้วของเก่านะครับเพราะนั้นของเก่าท่านก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ท่านก็ดูหลักการของใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะก็คลิปนี้ก็หมายถึงว่าวิดีโอ ไลฟ์สดนี้ก็จะพยายามนี่ไลฟ์สดสดอยู่นะครับนะไม่ใช่วิดีโอนะ ก็จะพยายามอธิบายนะครับ หลักกฎหมายท่านเข้าใจแล้วก็ไปดูครับเนี่ยนะครับ เราก็ดูครับเรื่องของงานก่อสร้างนะครับ มาตรา60นะครับนะมาตรา60แบบนะครับ ขอพาตัวเองออกไปตัวเล็กๆหน่อย มาตรา60นะครับ บอกว่าก่อนนะครับ ก่อนการดำเนินการจัดจ้าง ก่อนการดำเนินการจัดจ้างก่อสร้างนะครับ อันนี้กำลังพูดถึงงานจ้างก่อสร้างมันมาตรา60เป็นเรื่องของจ้างก่อสร้างนะครับ จ้างก่อสร้างนะ ทีนี้นะครับ มาตรา60เรื่องของการจ้างก่อสร้างก่อนการดำเนินการจัดจ้างนะครับตามวิธีการตามมาตรา55 55ก็คือเป็นเรื่องวิธีการจัดซื้อจ้างนั่นเองนะครับ หน่วยงานของรัฐ ต้องครับ ต้องจัดเห็นไหมครับ พอต้องจัดเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับนะกรมบัญชีกลางนะครับทำผิดกฎหมายเรื่องนึงนะครับนะนั่นคือในว259นะครับว259 นะครับ ในว259เนี่ยจริงๆจะว่าเขาผิด 100% ก็ไม่ได้นะครับเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องมีนะครับนะในว259นะครับนะเป็นเรื่องของการนิยามเพิ่มเติมนะครับนะการซ่อมแซมนะครับปรับปรุงนะครับต่อเติม หรือถอนนะครับแล้วนะครับในว259ก็บอกว่าการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมหรือถอนจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องของ ผลกระทบนะครับผลกระทบนะครับผลกระทบความปลอดภัย ผลกระทบต่อโครงสร้างนะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องมีการควบคุมนะครับควบคุมตรงนี้ก็คือตัวของผู้ว่าจ้างนะครับควบคุมการทำงานของผู้รับจ้างเพื่อเป็นไปตามสัญญานั่นเองนะครับแล้วก็จงใจครับที่จะทิ้งเรื่องแบบไปแต่พอเรามาดูมาตรา60ท่านจะเห็นว่าเฮ้ยเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะจัดจ้างมันต้องมีแบบนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะ ซ่อมลักษณะของการสร้างใหม่หรือการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมหรือถอนเนี่ยมันต้องมีแบบครับมันต้องมีแบบต้องจัดให้มีแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับ ไอ้แบบรูปรายการงานก่อสร้าง ก็ไปเขียนขยายต่อในเรื่องของระเบียบนะครับ ระเบียบข้อ 21 นะครับนี่คือระเบียบข้อ 21 หัวข้อของข้อ 21 อยู่ในกระบวนการจัดจ้างส่วนที่2นะครับแล้วอยู่ในหัวข้อของการจัดทำร่างขอบเขตงานนะครับหรือรายละเอียดของลักษณะเฉพาะของวัสดุหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างท่านจะเห็นว่าเขามีหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างเพราะนั้นพอเป็นงานก่อสร้างเนี่ยครับเขาไปเขียนไว้ในวรรค3ครับเขียนไว้ในวรรค3นี่คือก่อสร้างนะครับเขียนไว้ในวรรค3ว่าในการจ้างก่อสร้างให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งอันนี้คืออะไรครับกรณีของการทำเองนะครับทำเองนะเป็นคณะก็ได้นะครับหรือจะเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ เป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็คือถ้าตามระเบียบจะซื้อจ้างก็ต้องหมายถึงเจ้าที่พัสดุครับแต่นะครับเจ้าที่พัสดุคงทำแบบแปลนก่อสร้างไม่ได้นะครับเพราะนั้นหรือบุคคลใดคนหนึ่งจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างก็คือจัดทำแบบแปลนนั่นเองใครล่ะครับจะจัดทำแบบแปลนได้ก็คนที่มีความรู้ด้านช่างคนที่มีความรู้ด้านช่างเพียงพอไหมไม่เพียงพอนะครับเมื่อสิ่งก่อสร้างนั้นเข้าเรื่องของวิชาชีพซึ่งก็มี2วิชาชีพเดี๋ยวค่อยสรุปให้ฟังอีกนิดนึงเอาทีนี้เรามาดูครับคณะกรรมการนะครับตามวรรค1และวรรค3เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะเขียนผิดว่าวรรค2เนี่ยนะครับเราก็เข้าใจได้เขาอาจจะเพิ่งแทรกวรรค2เข้ามาภายหลังเลยมีความผิดพลาดนะครับวรรค2เป็นเรื่องของมก.ครับมก.
นะครับเพราะนั้นเนี่ยในงานจ้างก่อสร้างเองก็ต้องกำหนดให้ใช้นะครับวัสดุก่อสร้างที่ได้ผลิตภัณฑ์ได้ที่ถ้ามีมก.นะครับต้องใช้วัสดุที่ได้มก.นั่นเองทีนี้ก็บอกว่าองค์ประกอบระยะเวลาและการประชุมของคณะกรรมการตามวรรคหนึ่งและวรรคสองตรงนี้เขียนผิดนะครับจริงๆต้องวรรคสาม ให้เป็นไปตามที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐกำหนดตามความจำเป็นและเหมาะสมทำไมเขาไม่ได้ให้มีคุณสมบัติตามข้อ26แล้วครับเราไปดูครับ คุณสมบัติตามข้อ26นั่นคือคณะกรรมการตามข้อ25ทำไมถึงไม่ให้คนของหลวงนะครับขอโทษครับคณะกรรมการจัดทำแบบเนี่ยมีคุณสมบัติตามข้อ25เพราะเขามองว่าในเรื่องของการกำหนดสเปคนะครับในเรื่องของการกำหนดแบบรูปรายการงานก่อสร้าง อาจจะมีคนภายนอกที่เชี่ยวชาญกว่าคนภายในของหน่วยงานของรัฐเพราะนั้นเลยเปิดโอกาสครับให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับสามารถกำหนดได้ตามความเหมาะสมแต่ไอ้ความเหมาะสมเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องงานก่อสร้างมันจะต้องเป็นไปตามกฎหมายวิชาชีพด้วยอ้าวทีนี้กลับไปดูพรบมาตรา60อีกรอบนึงนะครับ หน่วยงานจะทำแบบเองจะทำแบบเองก็ต้องเป็นไปตามข้อ21วรรค3เมื่อกี้นั่นเองนะครับจะทำแบบเองหรือจะดำเนินการจัดจ้างนะครับตามหมวด8นะครับนะงานออกแบบหรืองานก่อสร้างก็ได้นะครับนะ งานออกหรือจะจัดจ้างก็ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับเราก็ต้องพูดถึงว่า เราเนี่ยครับสามารถทำเองก็ได้หรือเราจะจ้างก็ได้จ้างตรงนี้คือจ้างอะไรก็คือจ้างออกแบบนะครับก็ใช้คำว่าจ้างออกแบบคือจ้างทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างนั่นเองนะครับจ้างออกแบบตรงนี้คือจ้างทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างนั่นเองนะครับเป็นไปตามวรรคแรกของมาตรา60นั่นเองนะครับต้องจัดให้มีแบบรูปรายการงานก่อสร้างทำไมเขาใช้คำว่าออกแบบครับสถาปนิกก็ใช้คำว่าออกแบบวิศวกรเวลาคำนวณเขาก็เรียกว่าออกแบบออกแบบโครงสร้างนะครับสถาปนิกออกแบบอาคารออกแบบนู่นนี่นะครับถนนวิศวกรเป็นผู้ออกแบบสถาปนิกไม่เกี่ยวนะครับว่านี่คือคำว่าออกแบบออกแบบแบบรูปรายการงานก่อสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรากลับไปที่ข้อ21วรรค3อีกรอบหนึ่งคนที่ทำหน้าที่นะครับในการจ้างก่อสร้างให้หัวหน้าหน่วยงานรัฐแต่งตั้งมาขึ้นมาหน้าหนึ่งจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างผมอธิบายท่านเลยครับนี่ก็คือการจัดทำแบบแปลนนั่นเองจัดทำแบบแปลนนะครับจัดทำแบบแปลนแต่บางครั้งแบบแปลนของเราอาจจะมีอยู่แล้วนะครับเป็นแบบมาตรฐานแต่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มผังบริเวณนะครับเพิ่มข้อกำหนดโน่นนี่เฉพาะอย่างเช่นมหาวิทยาลัยนะครับนะอาจจะมีแบบนะครับแบบนะครับที่ฝ่ายอาคารออกแบบไว้อยู่แล้วแต่ครับแต่เราเนี่ยนะครับ อาคารหลังใหม่เนี่ยเราจำเป็นจะมีข้อกำหนดเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับ ระเบียบกฎหมายที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นเรื่องของว78เรื่องของพัสดุภายในประเทศเป็นต้นนะครับเราก็ใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปก็ให้กรรมการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับถ้ามันมีแบบอยู่แล้วก็ตั้งอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้ใส่เข้าไปนะครับนะหรือถ้าพัสดุบอกว่าเฮ้ยง่ายนิดเดียวไม่ต้องกรรมการแบบรูปรายการงานก่อสร้างก็ได้ก็ใส่เข้าไปครับไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเรื่องอื่นอย่างเช่นผังบริเวณแน่นอนพัสดุก็ทำไม่ได้ก็ต้องมีการเขียนแบบมีการวางผังมีการกำหนดระยะห่างจากขอบเขตของที่ดินนะครับตำแหน่งทิศนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางลมหรือผังนะครับหรือมา master plan ของมหาวิทยาลัยเป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเนี่ยครับต้องเข้าใจว่าไอ้แบบรูปรายการงานก่อสร้างครับมันคือแบบแปลนก่อสร้างนะครับไม่ใช่ TOR นะครับ คือผมไม่อยากจะพูดตรงๆนะครับนะ ผมมองว่า ข้าราชการไทยจำนวนมากแม่งโง่นะครับแม่งโง่นะครับแค่การทำความเข้าใจว่าแบบรูปรายการงานก่อสร้างมึงก็ทำความเข้าใจไม่ได้นะครับเพราะนั้นถือว่าโง่ครับนะครับถือว่าโง่ขอพูดวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาคุณต้องเปิดใจนะครับและคุณต้องเปิดรับและคุณต้องทำความเข้าใจไม่ใช่เรื่องยากเลยครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเราพบว่ามีการปฏิบัติอย่างนี้ครับนะครับปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะมีแบบ นะครับไอ้คนทำแบบนะครับสมมุติว่ากองช่างสมมุติว่าอปท.กองช่างทำแบบนะครับ กองช่างทำแบบ แล้วต่อมานะครับมาทำราคากลางนะครับนะทำแบบเสร็จทำราคากลางนะครับนะราคากลางงานก่อสร้าง นะครับเสร็จนะครับมาทำ TOR อีกนะครับ แล้วกลายเป็นว่าไอ้ TOR ชุดนี้แหละครับนะ เป็นลักษณะชุบมือเปิบนะครับชุบมือเปิบ นะครับไม่ได้ทำยี่หาเลยละครับไอ้ลอกของเก่าๆมานะครับนะลอกของเก่าๆมาแล้วก็เบิกค่าตอบแทนนะครับซึ่งผมได้พูดนะครับเคยพูดแล้วว่าถ้าสตง.เจอลักษณะแบบนี้นะครับทวงเงินคืนเลยครับทวงเงินคืนเลยเพราะนะครับไอ้ TOR ชุดนี้แหละครับไม่มีในระเบียบไม่มีในกฎหมายนะครับไม่มีในระเบียบไม่มีในกฎหมายไม่ใช่เงื่อนไขตามนะครับข้อ21วรรค3นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับถ้าคุณคิดว่าไอ้ TOR ที่คุณตั้งหลังจากทำราคากลางนะครับนั่นคือเรื่องของกรรมการทางข้อ21วรรค3คุณกำลังเข้าใจผิดถ้าสตง.ตรวจเจอครับจัดการได้เลยนะครับจัดการได้เลยอันนี้ไม่ใช่21วรรค3 21วรรค3คือคนนี้ครับนะครับ21วรรค3คือคนทำแบบนะครับคือคนทำแบบ คนทำแบบนะครับและต่อให้อย่างเช่นเราใช้แบบมาตรฐานของทช.นะครับ คนทำแบบก็ต้องไปเลือกครับว่าจะใช้แผ่นไหนนะครับเงื่อนไขอะไรเป็นไปตามสภาพหน้างานก่อสร้างของเรานะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็คือการสำรวจครับออกแบบนะครับนะคำนวณโครงสร้างนะครับนะไม่ใช่ทำ TOR แบบรูปรายการงานก่อสร้างไม่ใช่ทำ TOR นะครับ คืออย่างที่พูดนะบางทีพอพูดตรงๆแม่งมันเหมือนไปดูถูกคนนะครับนะแม่งโง่นะครับนะ ต้องทำความเข้าใจกันให้เยอะกว่านี้นะครับนะแล้วก็ต้องเปิดใจนะครับเปิดใจมองถึงสิ่งที่มันจะสร้างคุณภาพกระบวนการที่จะสร้างคุณภาพครับไม่ใช่ทำงานแบบเดิมๆแบบโง่ๆแบบควายๆครับแม่งไม่เข้าท่านะครับนะเปลี่ยนเสียนะครับเปลี่ยนเสียนะครับไปเปิดเว็บ กล้าพูดเลยครับแม่ง99 90% นะ99มันมากไป 90% นะครับแม่งทำผิดอยู่ตรงนั้นนะครับนะ เพราะนั้นเปลี่ยนสิครับนะเปลี่ยนเสียให้ถูกต้องนะครับนะปัจจุบันนะครับจริงๆท่านคิดตามเนี่ยครับท่านก็เข้าใจอยู่แล้วเราทำแบบแปลนนะครับแบบแปลนหลังนั้นทำราคากลาง ทำราคากลางซึ่งมันมีเฉพาะงานก่อสร้างครับนะครับมาจากมาตรา34วงเล็บ1นะครับเป็นประกาศมีสถานะเป็นประกาศครับนะครับแบบแปลนหลังจากนั้นครับท่านไม่ต้องทำ TOR อีกต่อไปแล้วนะครับไม่ต้องทำอีกต่อไปแล้วมันนำไปสู่การประกาศได้เลยนะครับนะนำไปสู่การประกาศได้เลยเพราะนั้นพัสดุเองนะครับก็มีความสำคัญเรื่องบางเรื่องท่านไม่ต้องไปให้กรรมการ TOR ก็ทำก็ได้อย่างเช่นคุณสมบัติผู้รับจ้างท่านเป็นพัสดุแล้วท่านไม่รู้ว่าผู้รับจ้างต้องมีคุณสมบัติอย่างไรแม่งลาออกเถอะครับนี่พูดกันแบบ พูดกันด้วยความรักนะครับถ้ามึงเป็นพัสดุแล้วมึงไม่รู้ว่าผู้รับจ้างที่มารับจ้างเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรยังจะต้องให้ตั้งกรรมการ TOR เป็นคนคิดให้มึงลาออกเถอะครับมึงเชี่ยวชาญสุดแล้วเรื่องพัสดุในองค์กรอ่ะแล้วมึงยังไม่รู้มึงก็ลาออกเถอะครับอยู่ไปก็เปลืองภาษี <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดด้วยความโมโหนะครับแม่งพูดด้วยความที่มันน่าจะเป็นนะครับนะครับพัสดุผลักภาระให้คนอื่นไปกำหนดเงื่อนไขของผู้ประกอบผู้รับจ้างก่อสร้างว่าเป็นใครนะครับคุณมีคุณสมบัติอย่างไรมึงก็ลาออกเถอะครับนะแต่ถ้าเรื่องว่างานก่อสร้างเนี่ยนะครับนะครับเหล็กมันต้องใส่เท่าไหร่การออกแบบห้องน้ำอยู่ตรงไหนตำแหน่งนู่นอยู่อย่างไหนอันนั้นเลยครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการจะทำแบบแปลนซึ่งไม่ใช่ใครก็ได้มันต้องคนที่เรียนมามีความรู้ด้านช่างเขาถึงเขียนว่าถ้าเราเนี่ยทำเองไม่ได้เราก็จ้างออกแบบครับ เราทำเองไม่ได้เราก็จ้างออกแบบเสียนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับท่านต้องเข้าใจว่าไอ้แบบแปลนก่อสร้างอ่ะมันไม่ใช่ TOR ปลอมตัวมานะครับท่านยังคิดว่าแบบแปลนก่อสร้างคือ TOR แบบแปลนก่อสร้าง TOR รวมไปถึงกรมบัญชีกลางด้วยนะครับอบรมเจ้าหน้าที่ตัวเองซะด้วยนะครับกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับชอบออกความคิดเห็นชอบแสดงตัวอย่างที่ผิดๆทำให้ผู้ปฏิบัติก็ไขว้เขวนะครับนะแล้วก็เพี้ยนไปหมดนะครับผิดเพี้ยนไปหมดนะครับนะนะครับนะไปเอาคำมาได้ยังไงครับผลกระทบต่อโครงสร้างหลักผลกระทบต่อความปลอดภัยตามว259อันนั้นเป็นเรื่องของวิชาชีพวิศวกร นะครับความปลอดภัยในสิ่งก่อสร้างเป็นเรื่องของวิศวกรครับท่านไม่ต้องมายุ่งเขามีพรบวิศวกรเนี่ยกำหนดอยู่แล้วนะไม่ต้องมายุ่งเขานะครับนะเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นงานก่อสร้างก็ได้แม้ว่ามันจะไม่ผลกระทบต่อความปลอดภัยเช่นทาสีอาคารนะครับทาทั้งหลังกำหนดขั้นตอนการทำงานเป็นระยะมีขั้นตอนการทาสีมีรูปแบบมีเรื่องของสเปคของสีนะครับว่าต้องเป็นสีเป็นยังไงนะครับ การทาต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของผู้ผลิตเป็นต้นอย่างเงี้ยครับนี่คือความสำคัญของแบบแปลนนะครับเพราะนั้นเลิกเสียนะครับนะครับนะคือพูดจนเบื่อครับพูดจนเบื่อแม่งรำคาญด้วยนะครับนะมึงของง่ายๆมึงทำความเข้าใจกันไม่ได้นะครับนะครับและไอ้ตัวหลักคือกรมบัญชีกลางนะครับ ขอบคุณที่สละเวลาให้ความรู้มีประโยชน์มากนะครับก็พยายามไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับทำให้ถูกต้องแบบรูปรายการงานก่อสร้างคือแบบแปลนไม่ใช่ TOR ทั้งหลายทั้งปวงนะครับไอ้ TOR ตัดออกไปจากสารระบบได้เลยนะครับถ้าจะทำก็ทำอย่างเข้าใจแต่ง่ายที่สุดคือตัดไปเลยแล้วถ้าท่านนะครับไปจ่ายค่าตอบแทนให้กับงานที่ทำ TOR งานก่อสร้างนะครับสตง.เจอเช็คบิลเลยครับจัดการเลยนะครับนะ อันนี้ไม่รู้ใครนะเพราะมันอยู่ใน Facebook ไอ้ YouTube นะครับมันจะขึ้นแค่นี้นะ กรณีจ้างออกแบบแล้วครับต้องมีงานจะทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างไหมไม่ต้องมีครับนี่ไงครับท่านไปอ่านสิครับนี่ท่านดูครับนี่ท่านดูที่นี่นะครับท่านดูที่พรบจัดซื้อจัดจ้างนะครับหน่วยงานของรัฐนะครับนะดูนะครับดูให้ตาแจ้งเสียหน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจจะทำเองครับหรือจ้างก็ได้หรือจ้างออกแบบก็ได้โดยหลักการทั่วไปเราคือจ้างไปแล้วนั่นคือการจะทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างแล้วครับแต่บางครั้งเราจ้างออกแบบไว้3ปีแล้วนะครับบางครั้งเราจ้างแบบไว้3ปีแล้วมีเงื่อนไขใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นเรื่องของว78เรื่องของพัสดุภายในประเทศหรือเราจำเป็นจะต้องเขียนผังบริเวณนะครับหรือเราจ้างออกแบบไว้เป็นการจ้างออกแบบเพื่อสร้างแบบมาตรฐานนะครับหรือเราเปลี่ยนพื้นที่อย่างเงี้ยครับเราจำเป็นต้องเปลี่ยนผังบริเวณการเปลี่ยนผังบริเวณนะครับการขยับทิศอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลกระทบต่อโครงสร้างนะครับอย่างมีนัยสำคัญมากเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้ก็ตั้งกรรมการอีกรอบก็ได้แต่ถ้าเพิ่งจ้างเขาไปนะครับเพิ่งจ้างเขาไปนั่นคือการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างแล้วตามมาตรา60แล้วต้องทำความเข้าใจให้ได้ไม่ใช่ไปตั้งซ้ำอีกแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องตั้งซ้ำอย่างที่ผมบอกเรื่องของว78นะครับเรื่องของการกับอาจจะปรับทิศนิดหน่อยเป็นไปตามของใหม่ครับนะครับอย่างนี้แหละครับท่านก็สามารถตั้งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปจ้างออกแบบใหม่หรือถ้าสมมุติว่ายังอยู่ในเงื่อนไขที่ ตามสัญญาจ้างออกแบบเนี่ยเขาจำเป็นต้องปรับให้เราเราก็ให้เขาปรับสิครับเพราะนั้นท่านต้องเข้าใจว่าเวลาเราจ้างออกแบบนั่นคืออะไรครับให้เขาทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างอ่านมาตรา60เสียทำเองหรือจ้างเขาทำทำเองหรือจ้างเขาทำจริงๆมีมากกว่านั้นอีกครับทำเองจ้างเขาทำหรือขอช่วยคนอื่นทำอีกนะครับขอช่วยคนอื่นก็ได้ถ้าเขายินดีจะทำให้นะครับนะให้เข้าใจหลักการนี้ได้นะครับโอเคนะครับ วันนี้โชคดีแต่เช้าโดนผมด่าใช่ไหม <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็นะก็คือพยายามนะครับทำความเข้าใจกันนะครับมันน่าอายอะครับมันน่าอายผมอายนะครับขนาดผมลาออกมาแล้วเนี่ยผมยังอายเลยครับนะว่าทำไมล่ะครับราชการเราถึงข้าราชการเราพนักงานของรัฐเราถึงไม่พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่มันไม่ได้เข้าใจยากอะไรเลยนะครับนะแล้วก็อย่างที่พูดนะขอพูดชัดๆเลยโดยว่ากรมบัญชีกลางทำความเข้าใจองค์กรแรกเลยครับว่าแบบรูปรายการงานก่อสร้างเนี่ยครับมันคือแบบแปลนก่อสร้าง ต้องมีการออกแบบทำไมเขาใช้คำว่าออกแบบทำไมกฎหมายใช้คำว่าออกแบบจ้างออกแบบทำไมเขาไม่คิดบอกว่าจ้างทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างล่ะครับแล้วทำไมถึงไม่มีจ้างทำ TOR ล่ะนะครับไม่มีจ้างทำ TOR ไม่มีตั้งกรรมการอย่างเดียวนะครับไม่มีจ้างทำ TOR นะครับนะถ้าท่านจะจ้างทำงานก่อสร้างท่านทำเองไม่ได้เกินศักยภาพนะครับจ้างออกแบบในขณะเดียวกันจ้างคุมงานก็มีอีกนะครับ คนของเราคุมงานไม่ได้เกินศักยภาพไม่มีคนไม่มีอะไรก็แล้วแต่เราก็จ้างคุมงานได้อีกนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยท่านเห็นว่างานก่อสร้างเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับนะการจัดซื้ออย่างอื่นท่านซื้อดินสอปากกาโต๊ะเก้าอี้มันไม่ตายห่าหรอกครับแต่ถ้าจ้างก่อสร้างถ้าท่านสร้างตึกสร้างอาคารแล้วมันไม่มีความปลอดภัยนะครับหรือสร้างแล้วมันไม่สะดวกสบายไม่มีสถาปนิกออกแบบไม่มีวิศวกรออกแบบโครงสร้างนะครับอาคารของท่านแม่งอยู่นั่งทำงานแม่งก็ร้อนนะครับนะร้อนเพราะสถาปนิกไม่ได้ช่วยออกแบบให้ไม่ได้ดูทิศทางลมนะครับไม่ได้ออกแบบการไหลเวียนของลมเป็นต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาต้องกำหนดให้เป็นเรื่องของวิชาชีพนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้ ไม่ใช่อยู่ๆปลัดเทศบาลนะครับหรือผอ.คลังหรือเจ้าหน้าที่พัสดุบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นกรรมการจะทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างจะได้เบิกค่าตอบแทนตามว85ไม่ใช่นะครับ แบบรูปรายการงานก่อสร้างคือแบบแปลนนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับก็ตายห่าเลยครับนะจากที่บอกนะ เจาะบาดาลเป็นงานประเภทไหนเจาะบาดาลเป็นงานประเภทไหนถ้าท่านทำเป็นงานก่อสร้างถ้าท่านหาความหมายไม่ได้นะครับไปอ่านงานอาคารนะครับมันจะบอกว่างานอะไรก็ตามที่ท่านหาความหมายไม่ได้ไม่รู้เป็นงานอะไรต้องเป็นงานอาคารนะครับนะ ถูกต้องขอบคุณครับครับขอบคุณครับได้ความเข้าใจที่ชัดเจนถูกต้องโอเคนะครับ สวัสดียามเช้าครับอาคาร <laughs> จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกครับนะวันนี้ตื่นเร็วนะครับแล้วก็ตื่นเร็วก็มาหาความรู้อย่างที่เล่าให้ฟังนะมาไม่ใช่มาอ่าน search นะโอ้ไม่ทำไมมันมีแต่คนเข้าใจผิดวะไม่เข้าใจนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยแล้วที่สำคัญทำไมผมถึงรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องคุยต้องพูดท่านดูตรงนี้นะครับนะเมื่อกี้ให้เห็นภาพนี้หนึ่งแล้วนะครับท่านดูนะครับคนที่เขาควรจะได้ตังเนี่ยค่าตอบแทนเขาจะไม่ได้นะครับนะครับอย่างเช่นนะครับงานก่อสร้างที่มันอยู่ในวิสัยที่ตัวของพนักงานนะครับของหน่วยงานนั้นๆอย่างเช่นอบต.เทศบาลเนี่ยเขาทำเองได้เขามีศักยภาพนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันเอายกตัวอย่างอาคารนะครับอาคาร นะครับอาคารห้องเก็บของโรงเก็บของแล้วกันเอาสมมติว่าโรงเก็บของนะครับโรงเก็บพัสดุห้องเก็บพัสดุห้องเก็บพัสดุ ห้องเก็บพัสดุนะครับความสูงมัน 3.5 เมตรความยาวคานสมมติว่าคานที่ยาวที่สุดเนี่ยแค่4 เมตรสมมตินะครับท่านจะเห็นว่ามันไม่ใช่อาคารสาธารณะ มันไม่ถึง3ชั้นมันไม่สูงถึง4 เมตรความยาวคานช่วงที่ยาวที่สุดไม่ถึง5 เมตรเพราะฉะนั้นนายช่างของเรานะครับ นายช่างของเราปวชนะครับปวชปวสเนี่ยสามารถเขียนแบบได้เพราะนั้นเมื่อเขาจะทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างเขาก็ควรได้รับค่าตอบแทนครับตามว85นะครับเพราะเขาทำหน้าที่ตาม21วรรค3นะครับแต่อยู่ๆนะครับเขาไม่ได้แล้วก็มีคนมาชุบมือเปิบตั้งเป็นกรรมการ TOR แล้วก็เบิกค่าตอบแทนแทนเขาอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องแล้วที่สำคัญอันเนี้ยไม่จำเป็นแล้วไอ้ TOR นะครับของคุณก็ไม่ใช่กรรมการตามข้อ21วรรค3คุณไม่มีสิทธิ์ได้อะไรอยู่แล้วถ้าคุณจะตั้งขึ้นก็เรื่องของคุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์เบิกค่าตอบแทนแล้วที่สำคัญการตั้งของคุณสร้างปัญหาอีกสร้างปัญหากับผู้รับจ้างสร้างปัญหากับผู้การจัดจ้างสร้างปัญหายังไงครับผมสมมติ นะครับเราทำแบบแล้วเราทำราคาแล้วนะครับเราทำแบบเราทำราคาแล้วแล้วเราก็มาทำ TOR ถ้า TOR ของเราทะลึ่งไปสร้างเงื่อนไขที่เพิ่มภาระกับผู้รับจ้างนะครับผู้รับจ้างก็จะมีค่าจ่ายเพิ่มโดยที่เราไม่ได้คิดราคาเพราะมันผ่านกระบวนการนั้นมาแล้วนะครับหรือบางคนนะครับเอาเงื่อนไขซึ่งเป็นเรื่องของการคุมคุณภาพของงานก่อสร้างมาอยู่ใน TOR เฮ้ยไม่ใช่มันต้องอยู่ในแบบสิครับเพราะแบบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาแล้วขณะเดียวกันคนคิดราคาเขาจะได้คิดราคาตามแบบตามกำหนดที่เรากำหนดเงื่อนไขนะครับเข้าใจไหมครับเพราะนั้นเนี่ย ถามว่า TOR ไม่จำเป็นต้องทำผมยกตัวอย่างว78ท่านดูครับพัสดุภายในประเทศต้องอยู่ตรงไหนต้องอยู่ในแบบครับไม่ใช่มาอยู่ใน TOR ตามความเข้าใจผิดๆของท่านไม่ใช่ต้องอยู่ในแบบนะครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยเลิกทำ TOR เสียทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างให้ชัดเจนแจ่มใสกระชับฉับไวนะครับได้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดจ้างได้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อการควบคุมคุณภาพครับนะครับกำหนดเวลาการทำงานของผู้รับจ้างกำหนดสิ่งที่ท่านไม่มีท่านยังขาดอย่างเช่นเครื่องเจาะคอนกรีตให้ผู้รับจ้างจัดหามานะครับกำหนดเข้าไปกล้องสำรวจท่านไม่มีใส่เข้าไปเป็นค่าจ่ายพิเศษนะครับนะใส่เข้าไปแล้วกรรมการราคากลางก็คิดเป็นค่าจ่ายพิเศษอย่างนี้แหละครับมันจะทำให้งานก่อสร้างของรัฐเนี่ยมีคุณภาพนะครับนะไม่ใช่ไปใส่ที่ว่าใส่ทำไมล่ะครับท่านก็ลอกของเก่าๆมาลอกมาทั้งนั้น ลอกมาพรรณนาโวหารว่าจำเป็นต้องสร้างถนนเพื่อประชาชนจะได้ใช้แก้ปัญหาประชาชนเด็กป.3 มันก็รู้ครับสร้างถนนเพื่ออะไรไม่ต้องใส่ใน TOR แล้วครับไม่ต้องใส่เข้าไปอยากจะใส่อย่างเช่นสร้างที่ไหนหมู่ไหนเวลาไหนนะครับท่านใส่ในแบบรูปรายการงานก่อสร้างก่อนคิดราคาครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะโอเคนะครับไปไล่ดูคลิปเก่าๆผมด้วยผมพูดเรื่องนี้ไว้เยอะมากแล้วก็มีประเด็นอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นว่าใครควรมีหน้าที่อะไรนะครับนะกรรมการตรวจรับควรมีนะขอโทษครับ กรรมการจะทำแบบควรมีหน้าที่อะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นกำหนดระยะเวลาก่อสร้างนะครับกำหนดงวดงานเลือกสูตรค่า K เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับมันต้องใช้คนที่มีความรู้ด้านช่างเพราะฉะนั้นผมสรุปให้เลยครับกรรมการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้านช่างแม้เขาจะไม่เขียนมาต้องมีความรู้ด้านช่างนะครับโอเคนะครับ เข้าใจทุกอย่างแต่บางคนไม่เข้าใจเพราะว่ามันไปอบรมมาแบบนี้ไปอบรมกับใครครับกับแบงค์หรือเปล่าแบงค์ต้องออกมาแก้ข่าวนะ <laughs> อันนี้แซวแบงค์แซวแบงค์เดี๋ยวแบงค์คงได้ดูนะครับคือน่าจะไปอบรมกับไม่อยากพูดนะ ทีมงานกรมบัญชีกลางแล้วมั้งครับนะ <laughs> ไม่รู้ใครแล้วครับแต่ไม่ถูกต้องทำได้ถูกต้องเราเองนะครับอย่าเราเองเนี่ยเมื่อเราถูกต้องก็ยืนหยัดครับว่าไอ้ที่ถูกต้องคืออะไรนะครับต้องบอกต้องเถียงมันเพื่ออะไรครับเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยมันเดินในทิศทางที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าเราเดินกันแบบบ้าๆบอๆเดินกันแบบเมาหมัดเดินกันแบบ บ้าๆบอๆครับเดินต้องเดินในทิศทางที่ถูกต้องนะครับนะ เอาแชร์ได้เต็มที่ครับไม่มีปัญหานะแชร์ได้เต็มที่นะบางคำพูดของผมนะมันอาจจะแรงบ้างนะครับเป็นการกระตุ้นเป็นการย้ำเป็นการเตือนนะครับเป็นการกระตุกนะครับให้ท่านเนี่ยเดินยืนอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับโอเคนะครับนะ ก็โอเคนะครับเช้านี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็โอเคนี้แหละนะครับนะเพราะว่าไม่มีคำถามแล้วแล้วก็ผมก็จบเรื่องแล้วนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ไปทุกทิศทุกทางที่ท่านสามารถแชร์ได้ให้เพื่อนเราเนี่ยครับช่วยกันทำงานในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับนะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยครับมันเพี้ยนไปหมดนะครับผิดเพี้ยนไปหมดเรามานั่งทำทีว่ามันน่าอายอะครับมันน่าอายนะอายลูกอายหลานในอนาคตเอกสารพวกนี้นะครับมันจะปรากฏอยู่กับเราอีกเป็นร้อยปีเป็นพันปีลูกหลานมันมาอ่านแม่งโอ้บรรพบุรุษกูแม่งโง่ชิบหายถึงว่าประเทศไม่พัฒนานะครับอย่าให้ลูกหลานมันด่าได้นะครับโอเคนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ